ไงสิครับทุกคนวันนี้ผมเอง mzg channal อีกแล้ว โอเคครับ เรามาเล่นเกม Supreme Duelist Stickman กัน โอเค ก็เป็นเกมไอ้ขี้ก้างตลกๆตัวหนึ่งนะครับ สองตัวมาสู้กัน ยิ่งผมลงคลิป เกมนี้ไปเมื่อนานมาแล้วล่ะ ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ ก็เลยลองกลับมาเล่นดู เห็นว่ามัน เฮ้อ นั่นแหละ ลองกลับมาเล่นดูอาจจะดีกว่าเก่าก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค เรานี้ ส่วนมันก็แต่งตัวให้มันก่อน เอาราชากันเรามาโค่นราชากัน ส่วนมันก็ เวล เก้าไปเลยเออ อาวุธแรนดอม ด่านแรนดอม โอเค ไป จริงๆเล่นสองคนได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่มีเพื่อน เออ ไม่ เออ โอ้ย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 ไม่ อะไร ไม่อุกกาบาต เมทิโอ ไปเคียงนะนะนะเอ้ย เอ้ย เออ เอ้ย เปียง นะฮะ เป็นไง ใครจะตก ใครจะอยู่ ใครจะไป มาเจอกัน สักตั้งหนึ่งไป โอ้ย อ้อ เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ โอ้ย เราเล่นแค่เกมสิบพอแล้วครับ ไอ้ยิงเฉียวหัวไป เออ อะไร จะผูกกันทำอะไรได้ฮะ เอ้ย อ้อย เออ ลื่นไป เฮ้ย อ้อย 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 เอ้ย โดดก่อน ตึง พิว โอ้ย อุชา เรียบร้อย จีจี ฮึ่ม เออ ป้องกันได้ ดาบเลเซอร์ ข้ามีเลเซอร์ เจ้ามีอะไร มีปืนเหรอ นี่ ขยักลางได้ ดาบขยักได้ด้วยนะ เออ ช้าไป ช้านักกิจ โอ้ย โอ้ย เออ ลงไปซะ เรียบร้อย จีจี้ ง่ายเหมือนปอกกล้วย มา ข้าคือหอกซาไก สเนปปงสนัมเปอร์อะไรฉันไม่สนใจ เอ้ย เออ จะมันหนีไปไหน เอ้ย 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 เออ ลงไป อย่าขึ้นมา ลงไปสิ เออ เรียบร้อย เอาแต่ที่ไหน โอ้ย ที่ไหนไม่ได้ หลังวานเหรอ ไม่รู้ อาร์มแคนนอน อาวุธแรงมาแล้ว ไม่ โอ้ย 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 ไป เรียบร้อย จีจี โอ้ย เอาครับ อะไรสี่แล้ว มันได้แค่หนึ่งเอง เอ้ย เอ้ย เออ เราค้อน มันดาบ โอ้ย โอ้ย หิมะตก โอ้ย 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 ดาบ ดาบ ดาบแทง เอ้ย ไม่ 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 เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย <laughs> ลงทีหลังครับผม เย่เย็นไหมราชา เอาละครับ ถุงมือ ถามสโตนเอ้ย เออ ระวังสีแดงด้วย ไอ้ ไอ้ไอ้ เรียบร้อย ตาประทับ ไอ้ sniper เล็ง เฮ้ยหลบได้ หาตัวได้ครับธนูเนี่ยไอ้ ความสามารถของธนูคือ มันทำให้ผู้ใช้หายตัวได้ เปี้ยง โดดอ้าไม่ทัน โอ้ย เอาเถอะเราได้หกแล้วอืม ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ต้องใช้เอ้ย อย่าขึ้นมาเออ มันจะง่ายเอาง่ายอย่างนี้เลยเนาะง่ายไปละ ปิ้งอะไรเนี่ยเฮ้ยวิงการเดียนเลโอซ่า ยำห้าเรียกพี่ไอ้ เออ ไอชิปปึ๊บ เอ้ยเอ้ยน้ำน้ำเอ้ยน้ำน้ำเอ้ยเกือบไป เฮ้ยเปี้ยง เรียบร้อยเต็มหลังโอ้ยนี่ก็ยิงเอายิงเอาเลย อีกแค่สองเต็มก็ชนะแล้วไม่ มามามาเอ้ยมาโอ้ย อะไรเนี่ย มันกระจายจริงๆเลย อะไรก็ไม่รู้เอ้ยราธนู ธนูครับราชาธนูโอ้ยเออ ไอ้จิ๊บเปี้ยง นี่ ขึ้นมาสิ โอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยล่วงเออล่วงแล้ว เออ ไอ้ชิบปึ๊บ ไอ้ชึบอืม โอ้ยโอ้ยล่วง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 เฮ้อล่วงพร้อมกันทำไมเราตายวะไม่รู้ ฟิว เอาละครับมาทำเป็นเล่นไม่ได้แล้วไม่ ไม่เออเออเออ ทำตัวให้มันสมกับเป็นราชาหน่อย ไอ้ระเบิดอยู่ใกล้เกสุด ชวิง ห้อยน้ำแข็งไม่อยากหิวตอนนี้เอาไอติมมาไหมเออ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง ตุ้ม เรียบร้อยจีจี ฮึ่ม จิ๊บปึ๊บนะมุมแมลง เปี้ยง มุมแมลงของชอบเลยฟิชปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เพลงเฉยชาเหรอ เปี้ยง พี่อ้อย อ้อย เปี้ยงเอ้ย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 เปี้ยง ไอ้อยากมีเพื่อนเล่นด้วยยังเลยฮะเล่นคนเดียวมันเหงาไอ้ เปี้ยง เออ ปุ๊บปุ๊บ นั่นก็มีเพื่อนเล่นด้วยคนนุกนี้โอ้ย เปี้ยง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายอยู่แล้วรู้สึกโอ้ยหรือตัวอีกทีจะตายอยู่แล้ว ปิ๊อ้อ จนได้ เออ ไม่เป็นไรครับ หกเก้า นี่จะจบกันไหม จะจบไหม เออเรียบร้อยครับผม เย่โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Supreme Duelist Stickman ในสงครามไอ้ขี้ก้างนั่นเองโอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจในการเล่นเกมต่อไปโอเคครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ บายเย่วู้ฮู้แล้วก็อย่าลืมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็บอกด้วยนะครับอยากให้ผมแก้ไขคลิปตรงไหนก็บอกผมด้วยเหมือนกันจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขเนาะโอเค ไปละ บาย
La da da do da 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 me da da you da da dee da da do. There's only me, there's only you. Da da dee da da do da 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 me da.